โยมทำบุญกับพระอาจารย์ไหม พอดีว่าพระอาจารย์รับเป็นเจ้าภาพกฐิน ลองทดสอบดูว่าจะมีคนทำบุญไหม ถ้ามีคนทำบุญกับพระอาจารย์ พระอาจารย์จะให้ 1,000 บาท เพราะว่าปีนี้พระอาจารย์และสายบุญผู้ที่ติดตาม รับเป็นเจ้าภาพกฐินช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ล้านกว่าบาท เดี๋ยวพระอาจารย์จะลองทดสอบดูว่าจะมีคนร่วมทำบุญกันไหม เดี๋ยวตามกันมานะโยม ขออภัยนะโยม ว่าจะถามโยม ปีนี้พระอาจารย์รับเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดแห่งหนึ่ง พระอาจารย์ก็เลยบอกว่ามีซองให้โยม แล้วแต่
ศรัทธาใช่ไหม
ใช่ แล้วแต่ศรัทธา ถ้าโยมจะร่วมเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะโยมศรัทธา โยมปกติโยมเป็นคนที่ไหนนะ
คนจังหวัดบึงหนองคายค่ะ แต่มาเช่าบ้านอยู่ ทำมาหากินอยู่ที่นี่
อ๋อ ปกตินี่ทำงานอะไรนะ
ขายลูกชิ้นค่ะ
ขายลูกชิ้น อ๋อ โยมเขาจะร่วมบุญ งั้นเดี๋ยวใส่ซองเลยนะ แล้วแต่ศรัทธานะโยมนะ อ๋อ เจริญพรนะโยมนะ พอดีว่าคุณโยมชื่ออะไรนะ
สายฝนค่ะ
โยมสายฝน คุณโยม พอดีว่าคุณโยมสายฝน ร่วมถวายปัจจัย ร่วมถวายปัจจัยทำบุญกฐินกับพระอาจารย์ พอดีว่าพระอาจารย์ปีนี้นะ กับคณะญาติธรรมญาติโยมในช่องของพระอาจารย์ รับเป็นเจ้าภาพกฐินช่วยหลวงปู่ 1 ล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นแล้วคุณโยมก็มีส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญนะโยมนะ อนุโมทนาสาธุนะ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็โยมร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ 20 บาท พระอาจารย์จะให้ 1,000 บาทนะ เพื่อเอาไปตั้งเนื้อตั้งตัว หรือว่าเอาไปซื้อขนมให้หลานก็ได้โยม ขอบคุณนะโยมนะ อนุโมทนาสาธุบุญกับโยมนะ สาธุ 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 พอดีว่าโยมเขาก็มีหลานคนหนึ่งเนาะ พระอาจารย์ก็ได้รับปัจจัย นี่แหละโยม สังคมไทยของเรายังมีคนใจบุญ ยังมีคนที่มีจิตใจงดงาม เพราะฉะนั้นแล้วโยมฝากติดตามพระอาจารย์ไว้นะ พระอาจารย์รับเป็นเจ้าภาพกฐินช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ล้านกว่าบาท ขอเจริญพร ขอบคุณนะโยมนะ สาธุครับ